นี่ สวัสดีครับ โปเกมอนการ์ดใหม่ พสุธามหายุทธ pre-order ไว้เนี่ย แต่กว่าจะมาโคตรช้าเลย เขาเปิดกันหมดบ้านหมดเมืองแล้ว นี่นะ หนึ่งแพ็ค มีหกใบ หนึ่งกล่องยี่สิบแพ็ค ก็คือมียี่สิบสอง นี่ ซองสวยนะ อืม นี่ นี่เรามาลุ้นกันดีกว่าจะได้อะไร ลองนับดูนะฮะ ห้า หก โอเค ยี่สิบสอง ครบ เริ่มซองหนึ่งกันเลยดีกว่า จริงผมตื่นเต้นมากนะซองเนี้ย พรีออเดอร์ มา จริงๆมันต้องได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อืม มาใบแรกก็ได้ ซี เอส อาร์ ซี เอส อาร์ นะ สวยเหมือนกันนะ แชนโดล่า นี่ดู สกิลเผาภูเขา เหมือนเมื่อกี้ก่อนนะ เฮ้ย ได้เบิลเลยนะ นี่ ชิบหาย ทำเสียเลิกแล้ว โชว์โง่แค่กองเลย <laughs> สองแรก นี่ ธรรมสึ เชน่า ตัวนี้ผมชอบนะตัวเนี้ย แมมมู บูเนโตะ ก็ สตาร์มี่นะ ได้กลิ่นเกลือโตๆแล้วเนี่ย อ่า เฮียดิสดอนล้ม เดี๋ยวขอทิ้งขยะแป๊บนะ อ่าสองที่สองต่อนะ คือ อาร์ มาตัวหนึ่งแล้วล่ะ แต่ได้กลิ่นเกลือแล้วนะเนี่ย นี่ การ์ดลายใหม่ ลายมัตเตอร์บอล นี่เป็นโปเกมอนในภาคอาเซอุสนะ ซึ่งผมเล่น เล่นไม่จบสักทีนะ แต่ว่าซื้อมา day one นะ แต่เล่นไม่จบ แต่ก่อนนะมันเป็นเงาอะ ทำไงดีอะ โรเซเลีย กุริมู ชิซึโกะ เทอร์โบ เทอร์โบเอาตัวทีหลัง นี่ คาเอนจิชิ นี่ คือสองล่างเอามาใส่แฟ้มสวยๆ ทำไมเงียบจังวะ นะครับ อืม อันนี้ผมชอบมาก เฮราคอส ที่เล่นโปเกมอนโกยังจับไม่ได้นะตัวเนี้ย ผมชอบมากจริง โรเซเลียมาอีกแล้วนะ นี่ โอโดชิกิ ชิชิ แหม อ่านผิดด้วย จีเรน ชุยอาริมัน แล้วก็เคียวริโอ อันนี้เป็นฟอยล์ลุง สวยดีนะ นี่ ชวบอ่า บูเนียโตะ แต่ลายลายการ์ดฟอยล์อันนี้สวยจริง ดูดิ สะท้อนเห็นผมเลยปะ ฮาริเซน ไม่เสือนี่ ฮิโตโมชิ โคโรนยกเลิก ฮิซุยแบ็กฟุนวีสตาร์นะ นี่ เป็น อาร์ แต่วีสตาร์มาหนึ่งใบละ ตัวไหนมาผมก็ชอบหมดแหละ จริง มา มานี่ ไอ้เหี้ยเผลอพูดแมวเข้าไปในกล้องแล้ว นะต่อไปต่อไป ฝากติดตามช่องผมด้วยนะ ปีหนึ่งผมจะลงคลิปหนึ่งครั้ง คลิปทำอาหารก็มีนะ ไปดูได้นะ นี่ ชิมาโบชิ ไอ้นี่มันตัวใน เอ็น พี ซี ในเกมนะ ที่ทำมาเป็นสั่ง ทำมาเป็นเก่งๆนะ ที่แม่งกลัวนอนนะตัวเนี้ย นี่ ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะ รัส นี่ แบ็คกราวด์ก็โอเคนะ สวยเลย สไตล์ อันนี้ โอ้โห ตัวพีคเลยตัวเนี้ย แต่ผมอยากได้ไปเป็นการ์ดฟอยล์ ไอ้ ไอ้แบบ แบบนี้มากกว่านะ การ์ดฟอยล์แบบเนี้ย เนี่ย อยากได้แบบนี้มากกว่า อุ๊ย เตะกล้องอีก หาย ครับ ชุบ โมมาจิ โตฮิโดโตอีกแล้ว ชุบ อืม ที่ฟอยล์รุ้ง ชื่ออะไรเนี่ย ดี เอ็น ซี ก็ไม่รู้ว่าเก่งป่ะนะ หน้าตาแม่งโคตรปัญญาอ่อน ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่ะต่อไป แต่ แต่แบ็คฟรุนก็ สวยสวยอยู่นะ แต่ว่าชอบร่าง ร่างเก่ามากกว่า ร่างเจนสองสวยกว่า มา ฮึบ อื้อหือ เป็นตะลุงนะ ท่านผู้นำ ท่านผู้นำ แต่ว่าไม่ได้โง่เหมือนผู้นำประเทศเราเนาะ นี่ นี่ได้ร่างหนึ่งแล้ว ฮิซุยบาราโอ ตอนแรกผมคิดว่าตัวนี้ไม่มีร่างแปลงนะ เมื่อก่อนเล่นในโปเกมอนโกเห็นอยู่ นี่ มาอีกแล้ว น้องแมวเนี่ยลูมา นี่ไงร่างที่ผมบอกว่าผมอยากได้นะตัวนี้แหละ แต่อยากได้การ์ดที่มันเป็นลูกบอลมากกว่า ที่เป็นฟอยล์ ไกลหน้า เห็นเขาว่าเก่งอยู่นะตัวเนี้ย แต่ผมก็ไม่มีเพื่อนเล่นหรอก มันอยู่คนเดียวอะ นี่ อายาชิชิ ทำไมมันดูจืดจังวะ ยีนมันดูจืดไว้เฮีย ไม่รู้เลย สงสัยต้องไปใส่เพลงบิวที่หลัง มา เฮ้ยชุบ อืม มาแล้ว นักสะสมคุ้มนะอันเนี้ย แต่ว่ากล่องเนี้ยกระแสผมที่ผมเห็นมานะ มันไม่ได้ฮิตฮอตเหมือนตอนกล่องสตาร์เบิร์ดที่มีลิซาดอนนะ เพราะว่าคนไทยชอบลิซาดอนกับปิกาจูมากกว่า บ้าไม่ยุ่งลูก อืมเนี่ย อ้าว ซ้ำกันหน้าด้านๆเลยทุกคน อืม ต้องมาเห็นตูดแมวอีก ซ้ำอีกแล้ว โอ้โห จะมีตั้งกี่ใบเดี๋ยวไปเนี้ย ซิซูจิ อึ๊บ โดไซดอน อันนี้ผมชอบนะ ชอบทั้งสามร่างเลย คอยไม้ครบ เฮ้ย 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 กาดำ กาดำ ชวบ อือหือ ฮิซุยไดเคนคิวีนะ อ่า ดูเหมือนกูไม่ตื่นเต้นเลยนะทุกคน เพราะว่า ยังเล่นภาคนี้ไม่จบด้วยแหละ เลยไม่เคยอินจัดเท่าไหร่ เพราะว่าขี้เกียจเก็บเวลมาก แต่ยุ่งมากนะ ตอนที่ผมได้มาเนี่ย เดวันเนี่ยผมยุ่งมาก ได้เอา เอาแผ่น แผ่นจีนหรือแผ่นไต้หวันมาเล่นนี่แหละ โคตรเซ็งเลย ลุงงี้รอดีกว่า เพราะว่ายังไงผมก็เล่นไม่จบอยู่ดี ภาคไดมอนด์ผมก็เล่นไม่จบนะทุกคน ภาคสวัสดก็ยังไม่เล่น ดี แอล ซี แต่ว่า เดวัน ตลอด ไอ้หนุ่ม เดวัน แต่ว่าเล่นไม่เคยจบ เนี่ยผมเอง อืม บ้าสทำอะไรลูก อยากเปิดการ์ดบ้างเหรอ อ่า อุ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย โอ้ย แมว แมวยุ่ง <laughs> บ้า มานี่ ให้บ้าอยากออกกล้องว่ะ บ้า ชิชิโกะ โดจอส คุไซฮานะ อันนี้ผมชอบนะ อาร์ตสวย แล้วก็เป็นโปเกมอนเจนหนึ่ง เจนหนึ่งผมชอบมาละ นี่ก็ซ้ำหน้าด้านๆเลยนะทุกคน ชึบ นามาซูน อุ้ย เอส อาร์ มาเร็วมาก จูไนเปอร์ วี นะ เอส อาร์ โอ้ย เหมือนเกลือจะกินแล้วล่ะผมอะ คือ เอส อาร์ มาไวมาก กินเค็มต้องกับแมวผมเดินมาแล้ว ต่อไปต่อไป เรามาลุ้น ซี เอส อาร์ ดีกว่า มาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเหยียบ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 การพ่อ หนู ไปเอาสิครับ เรียบร้อยไปเก็บก่อนเก็บก่อน ไปลงไปเลย นี่ สนจริงๆ เกือบไปแล้วนะ ดูดู ลูกยุ่งนะ คือมันอยากออกกล้องทุกคน เนี่ยมันมาอีกแล้วโผล่มาอีกแล้วเนี่ยอยู่หลังจอนะ หลังทีวีนะ มาอีกแล้ว อยากออกกล้องอยากดังไง อู้มาแล้ว ซี เอช อาร์ นี้โฮโอนะ
เดี๋ยวคอมกู
มาลงไปเลยใส่ออนล่างหนึ่งมาแล้ว ลูจูรา อันนี้ซ้ำ น้ำผึ้งอันนี้อันนี้ ดูเก๋อยู่นะ อู้ ใบละเจ็ดร้อยผมได้มาแล้ว นี่โอ้โหอย่างเฟี้ยว โคตรเฟี้ยวอะจริง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันใช่ โอ้โหครับ นี่นะ เรเดียนเกโคงะ shiny โอ้โหคือจริง คือในบรรดา shiny ตัวนี้แพงสุดละ นี่ โคตร ถือว่าโอเคนะกล่องนี้ก็ถือว่าผมโอเคแล้ว ได้เกโคงะมาก็สุดยอดละ เหลือกี่ซองเนี่ยโคตรเยอะเลยผมเริ่มขี้เกียจแล้วดิ ต่อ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  แมวเลิกยุ่งละ ไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยวว่างๆก็จะถ่ายน้องแมวลงช่องมานะมาดูกันได้นะน่ารักนะตัวเนี้ย ผมลาออกจากงานมาเลี้ยงเลยนะ
โดนแล้ว
อย่าอย่าดังไป โอ้โหได้สุดเอ้าทำไมมันไม่มีลูกบอลเอามันมีมันมีมีได้มาแล้วกาเอน่านี่ผมชอบมากเลยใบเนี้ย โคตรแจ่ม สามหน้าด้านๆอีกแล้วครับโอโดชิชิ น้องฮิปโปน่ารักมีนี่ด้วยไอตัวนี้ไอตัวละคร ตัวละครผู้ชายในภาคอาเซอุสนะ นี่โยโนสุกุ มา โลเรสโอเคได้ร่างสองมาแล้วใส่แฟมได้เนี่ยอุ้ยมาตัวอะไรมาตัวอะไรมา จูนิเปอร์วี จะวีทำบ้าอะไรสองรอบนะทุกคนนี่มึงจะวีอะไรสองรอบ ดู ความวีนี่คืออะไร เอาจริงๆนะแอบแอบคิดว่า ไอ้ใบเนี้ย สวยกว่าอีกนะ ดู เอส อาร์ ดิแม่งอะไรของเขา โอเค โอเค ถือว่าได้อยู่นะ แต่ผมจำไม่ได้ด้วยสิว่า เออมันมี ซี เอส อาร์ กี่ใบ แล้วก็มี เอ่อ V กี่ใบนะ ที่เปิดมาตอนนี้มันมี V ที่เปิดตอนนี้มามันมี V หนึ่งใบ V สองใบ V สามใบนะ ถ้านับ เอส อาร์ แล้วก็ V star มีหนึ่งใบ อันนี้ก็มีสามใบละ V มีสามใบ เอส อาร์ หนึ่งใบ แล้วก็ ซี เอช อาร์ สองใบ แต่ว่าอันนี้แม่ง เป็นฟอยล์ทั้งใบนะ สวยสวยโอเคเลย สายสะสมไม่ควรพลาดนะซองเนี้ย ซื้อเลย ซื้อเป็นเพื่อนหน่อย ชวบ โฮโอ โอแบบลูกบอลนี่นี่ สวยนะ ดูดิเห็นเงาสะท้อนผมเลย อะไร มา มุมมา มีซึฮานี่ซ้ำ หมู่บ้านโคดาบุ เออบุกิ ก็คือในเกมนั่นเอง เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยผมเคยมาหาไอตัวฟันเยินอะ ไอตัวกระรอกฟันเยินอะ ตัวนี้เลย มาหาแถวๆเนี้ยมีตัวหนึ่ง ที่มันให้มี quest อาหารในเมืองสามตัวนะ เฮ้อีหานี่ซ้ำอีกแล้ว ยึดเค เฮ้ยตัวไม่ แต่เล่นในเกมยังไม่เจอนะ เพราะว่าผมขี้เกียจเล่นนะ เล่นได้นิดเดียวจริงๆ แล้วก็เลิกเล่น แต่ว่าจะไปเล่นให้จบนะ สักวันหนึ่ง สวยมาก สวยมาก ผมชอบมากเลยนี้ แต่เป็นสไตล์ที่แบบ แม่งไม่เท่เหมือนฮับซัมเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ก็ดูดีอยู่ เย้ ในสุดก็ได้ร่างที่สองมาแล้ว ใส่แฟ้มได้แล้วเนี่ย นี่ อันนี้ก็ ร่างหนึ่งซ้ำมาเพียบ เพิ่งเจอร่างสองตัวแรก พุทรา ซ้ำอีกแล้ว นี่ป้านี่อีกแล้ว นี่แอปโซ ฟอยทั้งใบเลย อืม ลูกบอลนะ ลูกบอล ได้อยู่ ได้อยู่ อ้าว ลืม ไม่เป็นไรหรอก ชวบมาแล้ว เจเคโคตรเท่ระเบิด ซี เอช อาร์ ใบที่สาม หรือว่ามีแค่สามใบนะในซองอะจำไม่ได้อะ แต่ว่าแสดงว่าอดแดก อ่า คาซึมิไปแล้วแน่ๆ ผมอยากได้คาซึมิมากที่สุดนะในใน การ์ดกองเนี้ย ฮิโนมูร่างสองเพิ่งมา ตัวนี้ซ้ำจำได้ ตัวนี้ก็ซ้ำ นี่ มิวแทรงฟอยเห็นเขาว่าเก่งอะตัวเนี้ย เก็บไว้ก่อน แต่เข็มขัดทองนี่เลิกฝันได้เลยนะ ผมว่าไม่น่าได้หรอก คือ เอส อาร์ แตกเร็วมาก แล้วผมว่าขี้เกียจรอด้วย ก็เลยเปิดเปิดไปเลย ชุบ ชุบ โลเซเรีย อันนี้โลเลส ร่างสอง เฮ้ย แต่ยังไม่เจอตัวนี้ร่าง ร่างสามเลยนะ ผมอยากได้เลยนะ ถ้าไม่มีก็โคตรเฟล เพราะว่าเราได้ไปใส่แฟ้ม จำอีกแล้ว ไอ้สายซ้ำ อื้อหือ ฮิโซยูเนเปอร์ V Star ก็คือผมได้ครบเลยนะ ก็คือ อันนี้ V อันนี้ V Star แล้วก็มี เอส อาร์ ด้วยหนึ่งใบข้างบนนู่น ก็แจ่ม ที่ไม่พอวางแล้ว โอ้โห คืองบน้อยนะงบน้อย เด็กเพิ่งหัดเล่นการ์ดโปเกมอน อ่า ฮิปโปนะ ชื่ออะไรไม่รู้ ไอ้ที่สึกชื่อฮิปโปจริงด้วย ฮิปโปโปกัส โปตัส โปตัส เฮคารอส คือชอบก็มาจังเลยนะ มาโคตรเยอะเลยนะ ซ้ำแม่ง ซ้ำเยอะชิบเป่งเลยนะ โดดโจดมุมมา เย่ ร่างสามมาแล้ว อืม ใส่แฟ้มได้นะ แต่เป็นฟอยล์ด้วยสวย เหลือไม่กี่ ไม่กี่ซองเนี่ย เหลืออยู่สี่ ห้าซองมาลุ้นกัน ผมอยากได้ เอ เอ สักใบนะ คือตั้งแต่เปิดการ์ดโปเกมอนมาไม่เคยเปิดได้ เอ เอ เลยจริงๆ โคตรอับเฉา คือเหมือนว่าบอกว่าพวกแครอทเยอะสงสัยจะโดนลงโทษอย่างหนัก นี่โอ้โหครบเลยอันเนี้ยอันนี้เก็บสวยเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้มีร่างได้ร่างสองมาแล้วด้วยที่เป็นลูกบอลนี้ชุบสไตร์ มาละสายซ้ำซ้ำรัวๆไปเลยครับนี่ก็ซ้ำอืมมาเป็นฟอยล์แม่งก็ซ้ำอยู่ดีนะไม่ค่อยถูกใจสายสะสมเท่าไหร่ คือใครอยากมาเทรดก็ทัก inbox เพจมาได้นะ เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดยังไม่ได้เปิดหรอก อี แล้ว เสี่ยวเหมือนกันนะเสี่ยวตัดตัดการ์ดตัวเองอะ ดูเป็นไอ้โง่เลยนะ มา ชวบ มูมาจิโฮโอฮิริมู นาโซโนคุสะ ฮิปโปร่างสอง คาบาดอนในตัวอะไรดำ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 เปิดแม่งเลยอือหือแบ็กฟุนวี โอเคก็ได้ วี วี สตาร์อย่างละคู่นะ เออ ตอนเล่นเกมก็ไม่รู้ว่าจะเลือกระหว่างไอ้ จูไนเปอร์กับแบ็กฟูเนี่ยผมเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเล่นตัวอะไรดีแต่สุดท้ายผมก็เลือกนกฮูกมาน่ารัก จริงๆก็ชอบฮิโนราชินะแต่ว่า หน้าตาหน้าตาแบ็กฟุนมันดูแบบ พี่โก้เลยอะมันดูเหมือน ดมกาวมาเยอะดูดิ คนบ้า ให้ ให้ดูมุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ดูมีมิติภาพดูมีมิติ อ่า ชวบ ด้านซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำขนาดฟอยยังซ้ำคิดดูเจ็บปวดแค่ไหน มันไม่น่าซ้ำนะฟอยอ่ะ ความหวัง แค่สองซองเท่านั้นจะได้เอหรือเปล่าแต่ผมว่า ไม่น่าได้แล้วนะรู้สึกเหมือนจะไม่ได้แล้วหรือเปล่า คืออยากได้มากคาซึมิ ขอมาเหอะ มาลุ้นกันนะ คาซึมิยังไม่มานี่เป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้ง ฮิริมูสไตล์อีกแล้วอือหือช้างอีกแล้วอือหือมาทำอะไรครับผม มาแล้วทำไมตัวเนี้ยผมไม่ชอบเลยจริงๆ เป็นเทพที่หน้าตาดูโง่นะ เทพหรือเปล่าผมไม่รู้อะแต่หน้าตาดูแบบ โคตรเซ็งอะ จบแล้ว ไม่มีเอมาแล้วแน่เลย อ่ะซองสุดท้าย คือเปิดเร็วมากเลยนะ ขอ เอ เอ มาเถอะซองสุดท้ายละ แลมพูร่า นัสโซโนคุซาอีกแล้ว นี่อีกแล้ว เฮ้ย มาไหมมาไหม ฟอยธรรมดาเรียบร้อย เจ็บปวดที่งดงามนะ อดแดก ไม่ได้เอคาซุมิที่อยากได้ โคตรเซ็ง ก็คือการ์ดทั้งหมดก็จะมี V Star จะมีกี่ใบนะ V Star มีสองใบแล้วก็ แล้วก็ V มีกี่ใบเนี่ย โคตรเยอะเลยหนึ่งสองสามสี่ V มีห้าใบ V มีห้าใบแล้วก็ เอส อาร์ หนึ่งใบ แล้วก็อีก Shiny หนึ่งใบ แล้วก็ ซี เอช ซี เอส อาร์ สองใบ ไอ้สามใบนะ นี่ ผมแต่จริงๆน่าผมน่าจะหมดหมดหวังตั้งแต่ว่า เอ็น อาร์ Juniper ออก นะนี่ก็จบกันไปสำหรับ ซองการ์ด พสุธามหายุทธนะ